ซ้ายมือเนี่ยเป็นเว็บเอเจนต์ทางขวามือเนี่ยเป็นเว็บตรง กูตั้งใจทำมากเลย กูจะปั่นให้มึงเห็นเลยว่ามันต่างกันจริง ๆ เว็บตรงแม่งเข้า free spin แล้วไอ้เหี้ยเอ้ยคือกูจะพูดยังไงอะให้มึงเข้าใจอะกูจะอธิบายเพิ่มเติมแล้วกัน คือเว็บตรงเนี่ยคือมึงเล่นกับเจ้ามือโดยตรงเว้ยมันเลยไม่ปรับเปอร์เซ็นต์การชนะของมึง เพราะว่ามันไม่ต้องแบ่งเงินกับใครไงมึงเข้าใจปะ ส่วนเว็บผีเว็บเอเจนต์ที่กูเคยเล่นเนี่ยคือมันต้องแบ่งกำไรจากมึงอะต้องให้เอเจนต์ต้องให้เจ้ามือ มันเลยปรับเปอร์เซ็นต์การชนะของมึงไง มึงก็เลยเสียเงินตลอดไง เชี่ยแล้วที่ผ่านมาคืออะไรวะกูว่าต้องมีอีกหลายคนน่ะที่โดนเว็บผีเว็บเอเจนต์น่ะแม่งหลอกแดกเงินเหมือนกูทีเนี้ยมึงอยากรู้ไหมกูเล่นเว็บไหนอ่ะมึงทักเข้ามาแล้วมึงเอาลิงก์ไปสมัครแล้วมึงไม่ต้องบอกแอดมินนะว่าใครแนะนำมาเฮียแนะนำมาพี่คนนู้นพี่คนนี้แนะนำมาคือกูไม่ได้เฮียอะไรเลยเข้าใจปะมึงไปสมัครของมึงกันเองกูแค่อยากจะบอกว่าให้มึงมีเว็บดีๆในการเล่นที่เป็นเว็บตรงจริงๆอ่ะไม่ใช่เว็บผีเว็บเอเจนต์อ่ะ เว็บตรงเนี่ยแม่งจบรอบ free spin เนี่ยจบชนะอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทส่วนเว็บเอเจนต์เนี่ยเว็บผีเนี่ยยังอยู่600กว่าบาทอยู่เลยทุนมึงลดไปแล้วปั่นไปเรื่อยๆกูมั่นใจหมดแน่นอนส่วนใครอยากเล่นเว็บเอเจนต์ต่อเนี่ยก็เรื่องของมึงแล้วกันแต่ถ้าใครอยากเล่นเว็บตรงเนี่ยมึงทักเข้ามาแล้วมึงก็เอาลิงก์ไปสมัครเชี่ยแม่งโคตรแค้นเลยกูโดนเว็บผีเว็บเอเจนต์หลอกมาเป็นปีๆอ่ะ